ขอขอบคุณคุณสุพลจุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายกขวัญใจของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรวันนี้ท่านก็ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและท่านก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณสนามกีฬาแห่งนี้แล้วพวกเราพี่น้องชาวตำบลปากน้ำและตำบลใกล้เคียงขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนะครับ
กราบสวัสดีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเกมการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดอบจ.ชุมพรสัมพันธ์ประจำปี 2555 ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณอำนาจเกตากุลสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขต 4 อำเภอ หลังสวนกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนคุณสุพลจุลไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ทุกท่านทุกเขตของจังหวัดชุมพร นายกเทศบาลตำบลปากน้ำ กำนันตำบลปากน้ำหลังสวนและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน กับผมนายอำนาจเกตากุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ในนามของคณะกรรมการจัดงาน คณะนักกีฬา และพี่น้องประชาชนของอำเภอหลังสวน มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดอบจ.ชุมพร ประจำปี 2555 ณ สนามชายทะเลปากน้ำหลังสวนในวันนี้ การจัดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดอบจ.ชุมพรสัมพันธ์ประจำปี 2555 ได้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2555 ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังต่อไปนี้ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมเยาวชนและประชาชนทั่วไป หันมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด 2. เพื่อส่งเสริมนโยบายต่อต้านยาเสพติดของรัฐบาล 3. เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน เสริมสร้างพลานามัย 4. เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะทางด้านการกีฬาให้กับเยาวชนและประชาชนภายในหมู่บ้านและชุมชนตลอดจนนักกีฬาทั่วๆไปทั้งอำเภอหลังสวนและพี่น้อง นักกีฬาจากจังหวัดชุมพร บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดอบจ.ชุมพรสัมพันธ์ประจำปี 2555 ขอกราบเรียนเชิญครับผม
เรียนท่านวิชัยอนันตเมฆ นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำ ท่านสภาประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านอำพันธ์มากอำไพ สมาชิกสภาจังหวัดชุมพร วันนี้นะครับมากันหลายเขตนะครับเขตอำเภอเมืองก็มีท่านสันทพรนาคจักรี ท่านธันวาทองอำพลท่านพรเทพอ้นทองท่านกิติศักดิ์พลรัตน์ส่วนเขตอำเภอสวีก็ท่านวิชัยสุสวัสดิ์ท่าน สุรเชษฐ์ไทยสวีนะครับแล้วก็หลังสวนก็มีท่านสจวัฒนาศรีอรุณ ท่านชนะเกิดเนตรท่านไพฑูรย์ทองพิทักษ์ ท่านอำนาจเกตากุลซึ่งเป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับแล้วก็มี ทางอำเภอท่าแซะก็มีสจวิรันชูกลาง ท่าน สุรพงศ์ศรีประภา ท่านประเวศคำผงนะครับทุ่งตะโกก็มีท่านสจวิชัยเกตแก้ว ท่านพระโตก็สจสำริดอ้อนเล่งนะครับแล้วก็คณะนักกีฬาพี่น้องประชาชนนะครับ พร้อมทั้งท่านกำนัน สุทธิพรลิ้มสวัสดิ์กำนันตำบลปากน้ำหลังสวนนะครับและพี่น้องประชาชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬายาเสพติดอบจ.ชุมพร สัมพันธ์ปี 2555 ในวันนี้นับว่าเป็นมิติใหม่ในการบูรณาการร่วมกันเป็นการรวมพลคนท้องถิ่นเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาและแก้ไขปัญหาท้องถิ่นให้เกิดผลสำเร็จ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความสมานฉันท์สร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในท้องถิ่นและสังคมปัจจุบัน โดยมีปัจจัยหลายด้านที่มีปัญหาและอุปสรรคในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนเช่นปัญหาอบายมุขปัจจัยที่เป็นปัญหาหลักก็คือยาเสพติด องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรตระหนักและเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับเยาวชนเป็นอย่างดีจึงพยายามทุกวิถีทางที่จะขจัดปัญหาต่างๆให้หมดไปจากชุมชนให้สำเร็จให้จงได้การแก้ปัญหาที่ดีวิธีการหนึ่งคือการจัดการแข่งขันกีฬาขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กเยาวชนประชาชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยการเล่นกีฬาทำให้สุขภาพกายและสุขภาพจิตสมบูรณ์แข็งแรงมีจิตใจที่มั่นคงไม่อ่อนไหวต่ออาวุธต่างๆและที่สำคัญคือก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนและสังคมบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดอบจ.ชุมพรสัมพันธ์ประจำปี 2555 ณ บัดนี้ครับ
เอาอะ กำนันกับผมมา <laughs> ยังขึ้นมาไม่ทันนะครับต้องดึงบอลรอในจังหวะสุดท้าย ยังโดนเบียดโดนเซะ จ่ายคืนกลับหลังแดนกลางยังว่างนะครับก็ยังจ่ายจังหวะแรกติดสาประตูเล่น คุณอาคมสุขภาพน้ำเงิน
ตอนนี้คุณอาคมนะครับ
เสื้อไม่ทอง
ดักเหมือนกันนะครับพบเกมการแข่งขันกันต่อครับระหว่างอบจ.ชุมพรกับผู้นำปากน้ำหลังสวนขอเชิญคุณบี้เหล็กดัดครับผู้บรรยายเกม
คุณบอยก็ได้โอกาสสร้างสรรค์ที่จะทำประตูนะครับสำหรับสทปากน้ำหลังสวนเล่นหมายเลข7อบจวางโอ้โหวางบอลลูกนี้นี่โชว์พลังเท้าเลยนะครับ วางออกมากันเป็นกลางกลางให้กับสท ให้สจอำนาจยังไม่ได้บอลนะครับบอยวางบอลข้ามฟากออกมาถึงผู้เล่น ตัดสินใจลองยิงลูกนี้ ตั้งป้อมมีโอกาสไม่ยิงเองนะครับลูกนี้กาจะให้ผู้เล่นที่ริมเส้นขวาขึ้นนี่ก็โอ้โหลูกนี้สุดยอด แต่ยังไม่โอ้ คุณสทสมโชควันนี้ super save 2-3 ครั้งนะโอ้โห จะอ่อยให้กับทีมเยือนหรือเปล่าคุณสมโชค มีเงินเดิมพันกันข้างนอกครับอบจ.ชุมพรนี่วางเงินเดิมพันไว้ประมาณ 2,000 บาทนะครับ กับผู้นำของปากน้ำหลังสวนนะครับตอนนี้เงินเดิมพันอยู่ที่ผมเรียบร้อยแล้วนะครับทีมใดชนะมารับได้นะครับที่คุณอาคมสุขวัฒน์ ยกมาตรงนี้แล้วก็แม่ลูกบอลออกไปด้านหลังก่อนแล้วนะ
เงิน100 บาท3 รางวัลและรางวัลใหญ่อีก1 รางวัลครับอาจารย์ หมายเลข14ครับเอาหมายเลขก็ได้นะครับเหมือนกัน หมายเลข14อาจารย์14 86 14 86 52ครับบัตรเติมเงินครับ14 86โอเคครับ41อยู่ไหมครับ หมายเลข41อยู่ไหมครับ ต่อไปนะครับเป็นรางวัลใหญ่ครับกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าครับท่านผู้จับรางวัลท่านประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ หมายเลข08ครับชื่อ หมายเลข08ครับอ๋อเป็นแล้วครับ ไม่ใช่ครับ กระดาษคนละสีครับอ๋อ08ทีหลังต้องประกาศว่าดาษสีเขียวด้วยนะครับเป็นแล้วครับ ลงแล้วครับมอบถ่ายรูปแล้วครับถ่ายรูปรางวัลมาครับ
ชัยชนะในนัดนี้ไปครับในครึ่งเวลาหลังนี่ก็ถอดสจอำนาจเกตากุลออก
ก็ย้ำอีกครั้งครับสจโคมครับพี่โคมครับ ฝ่ายผู้นำปากน้ำจะมีเงินรางวัลเหล็ก3,000ครับถ้าพี่โคมสนใจติดต่อได้ครับ
ซึ่งสจมาตอนนี้ก็ถูกถอดออกนะครับเพราะเพื่อนร่วมทีมบอกว่าเป็นการล้มบอลนะฮะ <laughs> กลัวจะล้มบอลให้กับผู้นำปากน้ำก็เลยถอดออกนะสำหรับสจนาคนะตอนนี้ต้องมานั่งชมเพื่อนร่วมทีม <laughs> อบจยกบอลลูกนี้หลุดไปถึง
คุณสมโชคคุณโชคนี่
ทำประตูพังทีมคู่แข่งได้บอล
ไว้ใจได้
ยกบอล ยังติดบล็อกผู้เล่นในแดนกลางอบจได้บอลเล่นกันสั้นๆง่ายๆแต่ถ่ายบอลออกทาง ขวาใจแดนกลางถึงเส้นแม่ลูกนี้ยังไม่ผ่านเหลียง ให้กับคุณเอกชัยตัดที่จะลงชิปบอลลูกนี้ก็ ลึกเกินไปสุดท้ายผู้ตัดสินต่อนักวิจารจบเกมการแข่งขันครึ่งหลัง ทั้งสองทีมสู้กันได้สนุกสนานทีเดียวพอทั้งสองทีมจับไม้จับมือขอโทษขอโพยกันไปนะครับ หนักนิดเบาหน่อยในเกมก็อภัยซึ่งกันและกันและก็ขอให้ทั้งสองทีมนะครับไป เดินรับประทานอาหารที่สนาม กลางได้เลยนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรจากการนำของคุณสุพลจุนใสนายกช้างขวัญใจของพี่น้องชาวจังหวัดชุมพรที่ได้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้